เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชา พระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทาง พระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้อมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย อย่าให้เปลือกตา ปิดสนิทจนเกินไปนะจ๊ะ หลับตาพอสบายสบาย คล้ายๆตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ เหมือนเราเปลือตา หลับตาพริมพริม แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียนเรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่ นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันในทุกสิ่ง เพราะทุกสิ่งดังกล่าวนั้นน่ะ เป็นแค่ อาศัย ซึ่งกันและกันเท่านั้นชั่วคราว เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ไปสู่จุดสลายทั้งสิ้น สรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายมันก็เป็นอย่างนี้ นี่คือความจริงของชีวิต ที่ เรามักจะไม่ค่อยเอามาคิดกัน แต่ความจริงมันเป็นอย่างนี้ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลาย ไม่เราพลัดพรากจากสิ่งนั้นไปก่อน สิ่งนั้นก็จะพลัดพรากจากเราไปก่อน ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตายก็ตาม ล้วนสามารถเกิดขึ้นได้ ตลอดเวลา โดยที่ เรา นึกไม่ถึงเลย เพราะฉะนั้นน่ะ ต้องปลดต้องปล่อยต้องวาง ต้องคลายความผูกพัน โดยเฉพาะในช่วงที่ เรากำลังจะ ทำภารกิจที่สำคัญให้สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย นั่นก็คือ การนำใจกลับเข้าไปสู่ภายใน สู่ที่ตั้งดั้งเดิม ซึ่งเป็นตำแหน่ง เดียวกันกับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ท่านทำอย่างไรเราก็จะต้องทำอย่างนั้น ท่านก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง เราก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจกลับมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ไอ้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็ก เท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ คือสมมติเราเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางนำมาวางซ้อนกัน แล้วก็นำไปทาบตรงจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสองดังกล่าวนั้นนะจ๊ะ สูงขึ้นมา สองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญ ที่เราจะต้อง ทำความรู้จักให้ดีนะจ๊ะ ตำแหน่งตรงนี้เนี่ย นอกจากจะเป็นที่เกิดที่ดับ ที่หลับที่ตื่นของตัวเราแล้วเนี่ย ยังเป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียวกัน เมื่อท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้ว ใจของท่านจะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละ ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เลย คือนำใจหยุดนิ่งอย่างเดียว อะไรจะเกิดทางกายเกิด เนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไป เหลือแต่กระดูกหนัง ช่างมัน ท่านก็ไม่ได้สนใจ นิ่งอย่างเดียว แม้ในช่วงที่ ท่านผจญมาร มีมารมาผจญ ที่ ใต้โพธิบัลลังก์ ท่านก็ไม่ได้เกิดความสะดุ้งกลัวอะไร มารก็ทำเรื่องของมารไป ท่านก็ทำเรื่องของท่าน พอท่านสละชีวิตแล้ว อะไรจะเกิดก็เกิด ใจท่าน จะนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ เมื่อชีวิตเป็นที่สุด ท่านยังสละได้ อะไรที่จะเกิดก็ไม่มีความหมาย ท่านก็นิ่งอย่างเดียว พอถูกส่วนเข้าใจก็กลับเข้าไปสู่ภายใน ตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน ตกศูนย์ลงไปเอง เมื่อใจได้ปล่อยวาง เรื่องหยาบๆแล้ว วางใจถูกส่วน เหมือนหล่นลงจากที่สูงไปสู่ที่โล่งกว้าง ลึกบ้างกว้างบ้าง แล้วก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆ เป็นธรรมดวงแรก กลมรอบตัว เหมือนดวงแก้ว แต่ว่าใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย ใส อย่างน้อยก็เหมือนน้ำใสๆ หรือน้ำแข็งใสๆ หรือกระจกใสๆ อย่างน้อยก็อย่างนี้เลยจ้ะ แต่บารมีของท่านอาจจะใส อย่างน้อยเหมือนเพชรใสๆและก็ใสเกินความใส ใดๆในโลก ปรากฏเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ขนาด อย่างเล็กเท่ากับดวงดาวในอากาศ เหมือนเห็นจุดสว่างเล็กๆที่ฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้ แล้วแต่ตามกำลังบารมีที่ สั่งสมมาไม่เท่ากัน จะปรากฏเกิดขึ้นตรงนี้แหละ เป็นดวงธรรมใสๆ เป็นความบริสุทธิ์เบื้องต้น ธรรมที่เป็นรูปเป็นร่าง เห็นได้ มวลแห่งความบริสุทธิ์ก่อตัวเป็นดวงใสๆ จากนามธรรมเป็นรูปธรรมคือธรรมที่ มีรูปมีร่าง ความบริสุทธิ์ ที่เห็นได้ อย่างเป็นรูปเป็นร่าง กลมรอบตัวใสๆ ปรากฏเกิดขึ้น ที่มาพร้อมกับความสุข อันไม่มีประมาณ ใจท่านก็ยิ่งนิ่งแน่นลงไปในกลางดวงนั้น เพราะว่าทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งแล้ว นิ่งอยู่ในความสุข ที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลย แล้วท่านก็เห็นไปตามลำดับ ในสิ่งที่มีอยู่แล้ว ในตัว แต่พยายามเอาธาตุปิดธาตุบังเนี่ยมาบดบังเอาไว้ ไม่ให้ มีความรู้ ในการที่จะนำใจกลับมาสู่ที่ตั้งดังเดิม ไม่ให้รู้ว่าฐานที่เจ็ดนี่เป็นตำแหน่งที่จะไปเชื่อม กับกายภายใน กายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว คือกายธรรมกายพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ พญามารก็บดบังไว้ ที่เราคุ้นกับคำว่าอวิชชา คือไม่รู้เลย ไม่รู้เพราะไม่เห็น ไม่เห็นเพราะไม่สว่าง ความสว่างไม่บังเกิดขึ้น มันก็ไม่เห็นภาพ ความสว่างไม่เกิดเพราะ ใจ ไม่มาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ มีแต่ความมืด ไม่เห็นเพราะมืด มืดเพราะใจไม่หยุดนิ่ง คือเห็นไปทางจำไปทางคิดไปทางรู้ไปทาง เห็นจำคิดรู้ไม่รวมมาเป็นจุดเดียวกัน ใจจึงมืดมืด แล้วพญามารก็ ดึงใจระเบิดใจไปตรึงติดกับ สิ่งภายนอก ในรูปในเสียงในกลิ่นรสสัมผัสธรรมลม คือสิ่งที่ตาเราเห็นภาพ ตาเนื้อเนี่ย หูที่เราได้ยินเสียง จมูกที่เราได้กลิ่น ลิ้นที่เราได้รับรส กายได้รับการสัมผัส ใจก็นึกคิดวนเวียน วนเวียนในเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมลม ซึ่ง วนเวียนอยู่ความยินดีกับยินร้ายเนี่ย ยินดีก็อยากได้มา แต่ของได้มามันมีปัญหาอยู่ในตัว อยู่ด้วยกันไปนานๆก็เบื่อ เบื่อก็ยินร้าย ยินร้ายก็เครียดเซ็งเครียดเบื่อกลุ่ม แล้วก็ไปแสวงหาใหม่ หาใหม่ก็เจอมาใหม่ สิ่งที่ใหม่ก็มีปัญหาแบบเดิมแหละ เปลี่ยนหน้าตารูปร่าง ไม่ว่าจะเป็นรูปเป็นเสียงเป็นกลิ่นเป็นรสสัมผัสธรรมลมอะไรต่างๆก็วนๆอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นใจก็ กระเจิงหลุดออกจากตำแหน่ง ที่ตั้งดังเดิม ที่เต็มไปด้วยความสุขความบริสุทธิ์ ความรอบรู้อานุภาพ อันไม่มีประมาณ ความสมปรารถนา ความรู้สึกเป็นนักรบ ฐานที่เจ็ด หลุดออกไปหมดเลย ใจก็จะไปติดกับโลกภายนอก และโลกภายนอกจะเป็นโลกมายาก็จะถูกสร้าง ให้เพลิดเพลิน และก็มีวิบากกรรมมารองรับ วิบากกรรม ที่เกิดจากการกระทำด้วยความไม่รู้นั่นแหละ มีภพภูมิมารองรับมันก็วนเวียนกันไปอยู่อย่างนี้แหละ แม้ปรารถนาอยากจะเจอความสุข แต่สิ่งที่ได้คือความทุกข์ ความทุกข์ทรมานชีวิตก็เกิด มีทุกข์มาก ทุกข์น้อย ทุกข์ปานกลาง ทุกข์พอทนได้ จนเคยชิน พอมีความทุกข์ก็หาทาง ผ่อนคลาย ผ่อนคลายที่สิ่งที่จะสร้างทุกข์ใหม่ ต้องการแก้ปัญหา โดยวิธีสร้างปัญหาใหม่ ชีวิตก็วนเวียนอยู่อย่างนี้ มีแต่ความเพลินกับความเพลีย มีปัญหา วุ่นวายกันอยู่อย่างนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ก่อนจะตรัสรู้ท่านก็เจอมาอย่างนี้แหละ ท่านจึงเบื่อหน่ายจนถึงขีดสุด เกิดนิพพิทา ที่แปลว่าเบื่อ เบื่อหน่าย เบื่อหน่ายก็คลาย ความกำหนัดความผูกพัน พอคลายมันก็หลุดพ้น จากสิ่งนั้น คือทั้งทิ้งสิ่งหนึ่งเพื่อมาสู่อีกสิ่งหนึ่ง เหมือนทิ้งเรือขึ้นฝั่ง ไม่แบกเรือขึ้นมาด้วย หรือก้าขาข้างหนึ่งอยู่บนเรืออีกข้างอยู่บนฝั่ง ไม่ยอมตัดสินใจสักทีอย่างนี้ ก็แปลว่ายังไม่ทิ้ง แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนเป็นบรมโพธิสัตว์ท่านทิ้ง พอทิ้งก็หลุดพ้น จิตก็กลับมาสู่ที่ตั้งดังเดิมคือบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ จนเห็นความบริสุทธิ์ได้ เป็นดวงใสๆอย่างนี้แหละ ซึ่งเป็นต้นทาง ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน ท่านจึงเรียนคำสอนมาว่า นิพพิทาวิราคะวิมุตติวิสุทธิสันตินิพพาน ส่วนในแง่ของการปฏิบัติ ก็เป็นดังที่ได้กล่าวนั่นแหละ ใจก็จะกลับมาหยุดนิ่ง ในที่ตั้งดังเดิม ซึ่งเป็นสิ่งที่พญามารกลัวนักกลัวหนา จึงกันนักกันหนา ไม่ให้รู้จักไม่ให้เจอ หรือเจอแล้วก็ ทำทำหยุดหยุด ทำไม่จริงไม่จัง ดังนั้น เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว เราก็นำใจกลับมาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ต้องหยุดให้ได้ ต่อใจกลับไปอยู่กับเนื้อกับตัวให้ได้ หยุดให้นิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด วิธีที่จะหยุดได้เนี่ย ต้องผ่อนคลาย ตั้งใจเย็นเย็น แล้วก็กำหนดบริกรรมนิมิต สร้างภาพทางใจ ให้เป็นแลนด์มาร์คเป็นเครื่องหมายที่หยุดของใจเรา ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เราก็นึกถึงเพชรสักเม็ดหนึ่งใสๆ ใหญ่ขนาดไหนก็ได้ที่ เราชอบ นึกได้ง่ายๆต้องนึกง่ายๆก่อนนะจ๊ะ ทำง่ายๆแล้วก็จะได้ง่ายๆทำง่ายมากก็ได้ง่ายมาก เป็นเพชรสักเม็ดใสๆแต่ต้องนึกอย่างสบายๆ แล้วก็ผ่อนคลาย เหมือนชายหนุ่มนึกถึงหญิงสาว นึกถึงคนรักกันนะ มันนึกได้ตลอดเวลา ในทุกหนทุกแห่งนะนึกได้ตลอด แล้วก็นึกอย่างสบายๆนึกถึงบริกรรมนิมิตคล้ายๆอย่างนั้นนะ แต่ให้มันผ่อนคลาย ไม่เร่าร้อนอย่างนั้น แล้วก็ใจเย็นเย็น พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง นุ่มเบาสบาย ด้วยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆโดยให้เสียงคำภาวนาเนี่ยดังออกมาจากในกลางท้องของเรา กลางดวงใสๆที่เรากำหนดเป็นแลนด์มาร์ค เป็นบริกรรมนิมิตนั้นนะจ๊ะ ต้องดังจากตรงนั้นนะ และต้องเป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน โดยไม่ใช้กำลังในการท่อง เคยเสียงที่ละเอียดอ่อน เหมือนบทเพลงที่เราคุ้นเคย หรือบทสวดมนต์ ที่เราสวดจนคุ้นเคย ให้บริกรรมภาวนาในใจเบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหัง เราก็ต้องค่อยๆนึกถึงบริกรรมนิมิต อย่างแผ่วเบา ละเอียดอ่อนละมุนละไม ใจใสใส ใจเย็นเย็น แล้วก็ผ่อนคลาย ให้ประคองใจกันไปอย่างดีนะจ๊ะ เช้านี้อากาศกำลังสดใส สดชื่นเย็นสบาย เหมาะสมที่ ลูกทุกคนซึ่งเป็นผู้มีบุญ จะได้ประกอบความเพียรให้แกร่งกล้า อย่างถูกหลักวิชา กายตั้งใจประคับประคองใจกันไป จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง ขอให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึง พระธรรมกายในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ